เอาไม้บรรทัดตี อ่ะ
นั่นไง นี่ลูกโป่งของเราเมื่อคืน นี่ยังลอยอยู่เลยนะ มีบางลูกที่เริ่มแบบ ตกลงมา ฮะบีม สนุกว่ะ บีมชอบนี่ ยังลอยอยู่เลยอะ โห นี่บางลูกนี่ตกลงมาเกือบถึงพื้นแล้ว แต่ก็ยังลอยอยู่นี่ นั่นนั่นนั่นน่ลูกโป่งลอยด้วยไม่ตก ทำอะไรครับ
อาวุธที่ร้ายแรงสุดในห้อง
ยางกับไม้บรรทัด
อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในห้อง
ยิงลูกโป่งยิงลูกโป่ง อู้ โดนด้วย ลูกโป่งสะเทือนเลยอะ
ยังหายอ่ะ
กระเด้งเลยอะนี่บีมเขายิงนั่น เล่ง
โอ้
นั่น ลูกโป่งกระเด้งลงมาเลยอะ นั่น ยิง โอ้โห นั่น ยิงโอ้โห นี่เมื่อกี้น้องบีมเอา ลูกโป่ง ขึ้นไป ลอยนี่บนบันได นู่นขึ้นไปติดนู่น
พี่จะลองยิง
บนบันไดนู่น
บีมเอาลูกโป่งเนี่ยที่มันลอยอะไปปล่อยตรงถุงกลางบันไดดิเนี่ยมันจะลอยขึ้นไปสูงดูดิอันนี้คือบีมเขาก็เอามาปล่อยนะป๋าไม่เห็น
เนี่ยดูดิ
แล้วจะเอาลงมาไงอะ
เดี๋ยวเขาก็ลงมาเองตอนลม
อ๋อแม่บอกว่าถ้าลมถ้าก๊าซเริ่มอ่อนแรงเขาก็ลอยต่ำเนี่ยเห็นปะ ทำอะไรครับยิงเหรอ
อยู่ได้นานเหมือนกันนะ
เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้คือเริ่มหมดแล้วก็ลอยต่ำลงมาแต่นี้ยังอยู่สูงยังลอย
เนี่ย 24 ชั่วโมงแล้วอ่ะเกิน24 ชั่วโมงแล้ว
บีเอาไปปล่อยดิ
ยังรออยู่เลย
บีมไม่ปล่อยป๋าปล่อยแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บ
อันนี้นี่ ลูกใหญ่ของป๋าดิยังไม่ตกเลยอ่ะ
ใช่ โหอันนี้เต่งตึงดีมากเลยอะ
ลอยดีมาก
การ์ดที่อยู่ข้างในแบบสวยงามดีมากเลยอะอย่าเพิ่งให้แม่รวมอันที่ลอยได้ก่อน อ่ะปล่อยทีเดียวเลยหรือว่าปล่อยทีละลูกดี อันนี้ไม่ได้แล้วบีอันนี้ลอยต่ำแล้ว
ปล่อยทีเดียวเลย
อ่ะอย่าพึ่งนะนับ1 2 3ค่อยปล่อยนะ1 2 3นั่นไง โอ้สวยอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
นี่ถ้าหลุดไปข้างนอกนี่ขึ้นฟ้าเลยนะ
ใช่เขาก็ลอยไปเลย
โอ้ เจ๋งอ่ะอันนี้ไม่ค่อยลอยแล้วลอยต่ำลอยต่ำอันนี้เริ่มหมดเริ่มหมดเริ่มหมดไปอยู่ตรงนั้น
ดูนู่นนี่ ไป
ตก นี่อีกวันนึงแล้วนะบีมเขาชวนป๊ามาเล่นลูกโป่ง เล่นยังไงครับเล่นยังไงครับบีม
ก็ แบบนี้
อ๋อ
ห้ามให้
แต่เนี่ย ลูกโป่งแตกเองครับดูสิ
ไงร้อนไง
ร้อนเหรอ
ร้อน
จริงเหรอ
อ่ะก็เราปิดประตูกระจกไว้แล้วก็แดดส่องอีกร้อนเขาก็แตกเนี่ย
นี่ถ้าปล่อยลอยแบบนี้
ไม่ลอยแล้ว
ป้า
ไม่ลอยหรอ
ห้ามให้ลูกโป่งลงพื้น
ห้ามให้ลูกโป่งหล่นพื้น
ถ้าลงพื้นปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
โอเค ลูกโป่งตกพื้นปั่นจิ้งหรีด
นี่
3 รอบก็พอ10 รอบเดี๋ยวตาลาย แต่เด็กๆอย่าไปยิงใส่กันนะเดี๋ยวเข้าตา
เอาโยนขึ้นข้างบน
เอาหนังยางดี มีอะไรทำอะไร
อ่ะก็เอามาไหนมาปั่นไงถ้ามันลงพื้น
เอาไม้บรรทัดตี อ่ะ
นั่นไง
ตีตกใจเลย
ก็บีมเอาด้านคมตี
ตา นึกว่าบีม แตะอย่างนี้ให้มันลอยตกใจเลย
ก็
อ่ะเอาใหม่
บีมเอาไม้บรรทัดสับมันก็แตกดิลูก
ตีตรงๆขึ้นอย่างนี้ดิอ้าว เมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะมีตรงไหนวะ
ถ้าเราปั่นจิ้งหรีด10 รอบนะ
ลงปั่นจิ้งหรีด10 รอบ อ้าวมีปั่นจิ้งหรีด10 รอบโดนบีม แอบขโมยขนมปลาไปพอเดี๋ยวจะยก
นี่เดี๋ยวแม่จะยกกลับบ้าน
กลับแล้วขนม อุ้ยระวังระวังไอ้นี่มันร่วงเยอะยังอยู่ครบครับยังอยู่ครบ
สมบัติทางสมบัติของเรา
สมบัติ
เดี๋ยวเราเอากลับไปกิน
ใช่ เรามีวิธีการ ทำให้พัดลมลอยขึ้นมา ดูนะครับ
พัดลมอะไรลอยลูกโป่งลอย
ลูกโป่งลอย
อุ้ยอุ้ย
ลอยแล้วลอยแล้ว ลอยแล้วลอยแล้วลูกโป่งลอยแล้วบีมช่วยออกมาบีมออกมาแล้ว
โอ้ยดูดิ ลอยสวยเลย
สวยไหมสวยไหมไปกองอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ นะ อย่าเพิ่งนี่ไอ้นี่ก่อนทำให้แม่ดูก่อน บีมไปทำให้มันขึ้นมาดิ
โอ้
เป็นงานเทพอ่ะเทพอ่ะ
ติดแต่ไม่เท่าไรแต่ที่มันดันกับลูกไอ้นี่ ได้ โอ้พลังพลังพลังวิเศษโอ้โห โอ้โห บีมดูดิ ตายรอบไปด้วยลูกโป่ง โอ้โห
นั่งสมาธิตรงนี้ให้ลูกโป่งมันมาคุมปาก นั่งสมาธิก่อน
ตรงนี้สวยมากเลยตรงนี้รอยสวย
นั่งสมาธิให้ลูกโป่งรอลูกโป่งเข้ามา
บังมิดเลยอะ เฮ้ยลูกโป่งบังมิดเลยปลาหายไปแล้ว
งานแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ
โอ้มองไม่เห็นเลย
ทำไม่ได้ปั่นจิ้งหรีด10 รอบ ห้ามให้ลงพื้น
โอ้มันเข้ามาเองอ่ะปัดออกมาเข้ามาเอง
เขาพัดเข้าไปไง
ใช่
ห้ามให้ลูกโป่งลง
จะทำอะไรครับ
แต่ฟัน
ลูกเดียวพอนะเสียดายลูกโป่ง เอาไม้บรรทัดฟันให้แตก เอ้า
ร้อยไม่ดี
สนั่น
ไอ้ที่มาเป็นเลขอะ
สนั่น <laughs> ป๋าถ้าป๋าเอามือตีก็แตกมาดู
แตก
ต้องลงแรงอีกเมื่อกี้แรงยังไม่พอ แตกไหม ทำเหมือนป๋าเมื่อกี้ <laughs> เอาดิเอาดิ
เป็นไร
แม่อุดหูแม่เสียว ไม่แตก
รับตาด้วยนะเดี๋ยวกระเด็นเข้าตา